ไม่ทำพี่น้องกัน
สวัสดีค่ะ เอส ยี่สิบห้า เราได้เปิดตัวแล้วนะคะ อ่า ตัว เอส ยี่สิบห้า นะคะ มาพร้อมกับผู้ช่วยพิเศษนะคะ ผู้ช่วยพิเศษของ เอส ยี่สิบห้า นะคะ ดียังไงนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเวลาเราอะมีแผนนะคะ ที่จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เราสามารถให้ตัวผู้ ผู้ช่วยพิเศษนะคะ Gemini นะคะ ช่วยค้นหาข้อมูลแล้วก็สรุปบทความให้เราได้นะคะ ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เรากดปุ่มค้างที่ด้านข้างนะคะ ช่วยค้นหาวิดีโอการท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นให้ฉันหน่อย
ได้เลย นี่คือวิดีโอการท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น
เขาก็จะค้นหาวิดีโอให้เรานะคะ เราก็เลือกวิดีโอนะคะ
ห้าวิดีโอ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเลือกวิดีโอมาแล้วนะคะ วิดีโอที่เราดูนะคะ มันค่อนข้างยาวนะคะ เรา เอ่อ สามารถให้ตัวผู้ช่วยพิเศษของเรานะคะ ช่วยสรุปบทข้อความให้เราเป็นโน้ตได้นะคะ ง่ายๆนะคะ แค่เพียงเรากดปุ่มค้างไว้นะคะ แล้วก็แตะตรงนี้นะคะ ช่วยสรุปข้อความสำคัญในวิดีโอนี้ลงใน Samsung Note ให้ฉันหน่อย
ใช้ของอะไร
เนี่ยนะคะ เขาก็กำลังจะประมวลผลให้เราอยู่นะคะ
ย้ายค่าย
ย้ายค่ายมาย้ายค่ายมานี้ได้ใช่ไหมแต่เบอร์เดิมใช่ปะ
ย้ายค่ายเฉย
เนี่ยค่ะ เขาก็จะบันทึกลงไปในโน้ตให้เรานะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูข้อความได้นะคะ ว่าเขาสรุปอะไรให้เราได้ นอกจากนั้นนะคะ เอส ยี่สิบห้า นะคะ ยังไม่เพียงแค่สรุปให้เราได้นะคะ อย่างเช่นเวลาเราไปเที่ยวนะคะ เราก็ต้องมีการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ ตัว เอส ยี่สิบห้า นะคะ ยังมาพร้อมกับ เอ่อ เอ ไอ นะคะ ช่วยในการตัดเสียงรบกวนจากวิดีโอให้เราด้วยนะคะ อย่างเช่นนะคะ เวลาเราไปเที่ยวนะคะ สมมติว่าเราไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ แล้วเราก็ถ่ายวิดีโอมานะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ อาจจะมีติดเสียงรบกวนทั่วไปนะคะ เราสามารถใช้ เอ ไอ ตัวนี้นะคะ ในการ เอ่อ ตัดเสียงรบกวนได้นะคะ ตอนนี้ เอ ไอ กำลังประมวลผลนะคะ อย่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมีการ เอ่อ แยกเสียงให้เรานะคะ ทั้งหมด สี่ เสียง แต่จริงๆแล้วตัว เอ ไอ ของเรานะคะ จะสามารถแยกเสียงได้ทั้งหมด หก เสียงนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าอย่างเช่นอันนี้ก็คือจะได้ในเรื่องของเสียง เสียงบุคคล
สีแล้วก็ของหนูเนี่ย
เสียงเพลงนะคะ
นี่
แล้วก็เสียงลม แล้วก็เสียง เอ่อ ฝูงชนนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะตัดเสียงฝูงชนนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ สามารถลดได้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ นอกจากวิดีโอแล้วนะคะ อย่าง แล้วก็ เราก็จะยังมีในเรื่องของการถ่ายภาพ บุคคลนะคะ ถ่าย ถ่ายภาพหมู่นะคะ ถ้าสมมติว่าเวลาเราไปถ่ายภาพนะคะ ประมาณ ห้า คน หรือว่าตัวเนี้ยสามารถนะคะ แก้ไขได้สูงสุดถึง ห้า คน อย่างเช่นเนี่ยค่ะ คนไหนถ่ายคนนั้นรอด แต่อันเนี้ยไม่ใช่นะคะ ใน เอส ยี่สิบห้า นะคะ ยังมี เอ ไอ นะคะ ในเรื่องของการ เอ่อ อย่างสมมุติว่าพี่คนเนี้ยหลับตา เรายังสามารถใช้ตัว S อ่า ผู้ช่วยตัวนี้นะคะ แก้ไขให้ได้ เขาจะเรียกว่าตัว แล้วก็เข้ามาที่สามจุดนี้นะคะ เรียกว่า Best Face นะคะ ตัวนี้ Best Face นะคะ จะประมวลผลให้ทั้งหมด ห้า ห้า หน้านะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะ ถ้าอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะ เราก็จะเลือกได้ว่าถ้าเกิดเขาหลับตา เราก็จะเลือกให้เขา ลืมตาได้นะคะ เลือกได้หลายรูปแบบด้วยนะคะ อันนี้ค่ะก็คือใครใครถ่ายก็คือรอดทุกคนเลยนะคะ นอกจากในส่วนของการตกแต่งรูปแล้วนะคะ ตัว Gemini Live นะคะ ยังเป็นแบบผู้ช่วยนะคะ ในเรื่องของการหาความรู้หรือว่าสถานที่ต่างๆได้นะคะ ถ้าอย่างสมมติว่าอย่างวันนี้เราอยากไปไหน เราอยากรู้ว่าข้างนอกเป็นยังไง เราก็สามารถคุยกับ Gemini ได้ ง่ายๆนะคะ เราแค่กดค้างไว้นะคะ แล้วเราก็คุยกับเขานะคะ ให้เขาช่วยหาสถานที่ต่างๆได้นะคะ เข้าไปที่แอปนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ปุ๊บ Gemini ข้างนอกอากาศเป็นอย่างไรบ้าง
ขอโทษนะครับ ผมยังเข้าถึง
Gemini อากาศข้างนอกเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้อากาศที่นครปฐม สามสิบเอ็ด องศา มีเมฆบางส่วน ลมแรงประมาณ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็สามารถคุยอย่างอื่นกับเขาเพิ่มเติมได้นะ ที่นครปฐมมีเมนูอะไรน่าทานบ้าง
นครปฐมมีอาหารอร่อยหลายอย่างเลยนะครับ เช่น ข้าวต้ม แห้ง ข้าวหมูแดง ขนมเบื้องญวน และปลาคังลวกจิ้ม แล้วแต่คุณชอบแบบไหนล่ะครับ
เนี่ย เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็สามารถให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปค้นหาจากอื่น จากที่อื่นนะคะ เพียงแค่เรามี เอส ยี่สิบห้า นะคะ ขอบคุณค่ะ